ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ กิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมีในโลกกับ OverTopup นะฮะ เพียงแค่คุณมียอดเติมขั้นต่ำเนี่ยสองร้อย บาทก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผม รางวัลใหญ่ก็คือ พี เอส ไฟว์ Spider-Man สอง Edition นะครับผม แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทนะครับผม ลิงก์กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Alaba นะครับผมดาบิด Alaba นะฮะ โอเค ตัวล่าสุดจะเป็นตัวของลีกสเปนนะนะลีกสเปนลีก Selection นะครับผม หาตัวที่ดีที่สุดก่อนแล้วกัน Alaba ก็ไม่ได้มีเยอะนะ ไม่ได้มีเยอะแล้วก็ไม่เคยติดทีมยอดเยี่ยมเลยนะ ไม่เคยติดฟีเจอร์เขียวอะนะครับผม ไม่เคยติดมาในแนวแบบพวก selection มากกว่านะครับผม โอเค โอเค Alaba เก้าหกเวอร์ชันนี้เนี่ยบอกเลยว่าดีมาก ดีจริง มีอยู่ standard ไม่บวกเลยว่ะนะฮะดาร์บี้ดีเก้าสี่ก็น่าจะสู้ตัวเก้าหกไม่ได้ โอ้โห ไม่บวกเลยว่ะนะฮะ Club Selection เก้าสี่วิมีบวกอยู่ บวก speed บวกพลังการยิง บวก stamina บวก aggression ขอดูดันแต่ตัวตัวเก้าหกได้ ได้เกมรุก ได้ลูกโมง ได้ speed ต้น ได้กระโดด ได้แข็งแกร่ง balance แล้วก็เกมรับที่โคตรเหนือเหนือ เอาง่ายคือ boost แล้วเนี่ย ตรงนี้เก้าเก้าอ่ะเกมละเก้าเก้าอ่ะ เต็มที่อ่ะนะครับผม โอเค แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่าที่แบบเก่ากึกอยู่นะ เก่ากึกอยู่ เฮ้ยแต่โอ้ได้ความหลากหลายว่ะ ได้ ball control ได้จ่ายบอลว่ะนะได้ ball control ได้จ่ายได้จบสกอร์ด้วยนะ แต่เสียลูกโหม่งได้ความโค้งได้ลูกตั้งเตะโอเคนะได้กระโดดได้ balance นะครับผม แต่ตัวเก้าหกเนี่ยมันจะมาได้ ได้ลูกโหม่ง แล้วก็เกมรับที่กินขาด เกมรับกินขาดเพราะมันเป็นกองหลังนะอย่าลืมนะมันเป็นกองหลัง เกมรับกินขาดนะแต่ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะค่อนข้างหลากหลาย เอาง่ายคือยืนยืนกลางรับได้นะตัวนี้ยืนกลางรับได้ค่อนข้างโอเคนะแต่ส่วนใหญ่ Alaba ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนใช้เป็นยืนกลางรับนะ Alaba นะถ้าเป็นแบ็กเหรอแบ็กก็ได้ ยืนแบ็กยืนแบ็กก็ดี เพราะว่าเพราะว่าเปิดบอลก็ดีเลี้ยงบอลก็ดีกว่านะครับผม แต่เกมรับเนี่ยแต่แต่ตามตำแหน่งมันคือกองหลังนะ ซี บี หลังแบบหลังเลยอะนะครับผมโอเคตัวเก้าหกดีกว่านะครับผม ตัวล่าสุดเนี่ยเก้าหกเหมือนกัน ตัวลีกนะตัวลีกสเปนปึ๊บสูสีไหมอ่ะแถวบน แถวบนเนี่ยอ่ะได้เปิดบอล ได้เปิดบอลที่ที่พอจะโอเคได้จ่ายบอลดีกว่า ตรงนี้ได้ ตัวลีกได้ ได้พลังการยิงได้แข็งแกร่งได้ balance นะ ตัว club selection ได้ stamina วูแต่เกมรับเท่ากันเลยว่ะ เกมรับก็เปิดเท่ากัน engagement ได้ตัวล่าสุด tackling ได้ตัวล่าสุด aggression ได้ตัวตัวเก่า ดูโดยรวมแล้วเนี่ยผมว่า อืม ตัวล่าสุดค่อนข้างดูดีกว่านิดหน่อยนะจริง คือตรงเนี้ยแถบบนเนี่ยมันเป็นสีแดงกับสีส้มผมก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะบวกกันนะ เพราะว่า มันก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมแต่ตรงเนี้ยได้ใช้แน่ๆนะพลังการยิงเนี่ยได้แน่ๆเอาง่ายเอาเอาเปิดบอลมาลบกับพลังการยิงอ่ะเท่ากัน แล้วก็มาดูแข็งแกร่ง แข็งแกร่ง balance ตรงนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกจริง ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกถ้าบวกลบกับพวกเปิดบอลบอลอะไรเงี้ย อืมแต่มันมาดูตรงนี้เนี่ยเกมรับเนี่ยเท่ากัน engagement เนี่ยตัวล่าสุดดีกว่าสอง tackling ตัวล่าสุดดีกว่าสองแต่ความดุดันตัวเก่าดีกว่าสาม นะครับผม เอาจริงก็ ถ้าจะให้เลือกใช้จริงๆก็ผมว่าตัวล่าสุดโอเคกว่านิดหน่อยไม่เยอะ ไม่เยอะนะครับผมนิดหน่อยเท่านั้นเองเพราะว่าเกมรับมันก็เก้าแปดเท่ากัน boost แล้วก็เก้าเก้าเหมือนกัน นะครับผมแต่ tackling aggression เนี่ย แล้วก็ engagement เนี่ยไปทางตัวตัวลีกนะ นะครับผมดีพอๆกันแต่ตัวล่าสุดดีกว่านิดนึงผมว่านะนิดเดียวนะครับผมนิดเดียวนิดเดียว นะในเรื่องเกมรับนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทียบค่าพลังดาบิด Alaba นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.